นางแก้ว สตรีที่ไม่มีบุรุษใดสามารถครอบครองได้ นอกจากพระเจ้าจักรพรรดิ นางแก้ว คือสุภาพสตรีที่มีบุญมาก เป็นผู้หญิงที่มีคุณสมบัติความงามครบ 10 ประการ ผู้หญิงประเภทนี้เกิดมาคู่บุญบารมีของพระเจ้าจักรพรรดิเท่านั้น ชายอื่นไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ไม่มีบุญบารมีสามารถครอบครองสตรีนี้ได้ ทศกัลยาณีได้แก่ความงาม 10 ประการก็คือ 1. เป็นผู้ที่มีผมงาม คือมีผมยาวเหมือนแววหางนกยูง เมื่อสยายออกทิ้งตัวลงจะยาวมาถึงชายผ้า และมีปลายงอนขึ้นเล็กน้อย 2. เป็นผู้มีวัยงาม คือไม่ว่าจะมีอายุกี่ปีก็ตาม จะไม่แก่ชราตามอายุ คือเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าจะคลอดบุตรถึง 12 ครั้ง ก็ยังเป็นสาวสวยอยู่เหมือนเดิม รูปร่างจะไม่เหี่ยวย่นหย่อนยาน เหมือนสตรีโดยทั่วไป คนที่มีลักษณะเช่นนี้อีกคนก็คือ นางวิสาขา 3. เป็นผู้มีผิวงาม คือเป็นผู้มีผิวพรรณงาม เหมือนกลีบดอกกรรณิกา จะไม่มีสิว ไฝฝ้า หน้าตกกระ ไม่มีมลทินโทษใดๆ ในร่างกายเลย 4. เป็นผู้มีเนื้องาม คือเป็นผู้มีริมฝีปากแดงเหมือนผลตำลึงสุก และเรียบสนิทมิดชิดกันดีมาก 5. เป็นผู้ที่มีฟันงาม คือมีฟันสีขาวประดุจสัง และเรียบเสมอกันดี ประดุจดังระเบียบแห่งเพชร 6. เป็นผู้มีถันงาม คือจะมีเต้านมโตเท่าผลมะตูมตัดครึ่ง และจะเต่งตึงอยู่ตลอดเวลา จะไม่หย่อนยาน ถึงคลอดลูกมาแล้วถึง 12 คนก็ตาม 7. เป็นผู้ที่มีกระดูกงาม คือจะมีกระดูกที่ไหปลาร้า และกระดูกในส่วนต่างๆของร่างกาย เรียบงาม ไม่ปูดโปนออกมานอกผิวกาย 8. เป็นผู้ที่มีตางาม คือจะมีลูกตาไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป จะมีลูกตางามเหมือนลูกตาของลูกโคที่เกิดใหม่ มองดูแล้วมีเสน่ห์จับใจชวนมอง 9. เป็นผู้ที่มีรอยยิ้มงาม คือมีรอยยิ้มอันอ่อนหวาน น่ารัก และทรงเสน่ห์ยิ่งนัก 10. เป็นผู้ที่มีเสียงไพเราะ คือมีเสียงอันไพเราะเสนาะโสตประดุจดังเสียงของก้องพังกาที่เทวดาเป่าในเมืองสวรรค์ นางแก้วจะเป็นผู้หญิงที่มีร่างกายสวยงามก้าวล่วงความสวยงามของผู้หญิงทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกใบนี้ ต่อให้เป็นนางงามโลกหรือนางงามจักรวาลก็ตาม ไม่สามารถจะเอามาเปรียบเทียบกับนางแก้วได้ ด้วยพระบุญญาธิการของพระเจ้าจักรพรรดิราช จะมีนางแก้วมาเป็นมเหสีอยู่นางหนึ่ง นางเป็นมเหสีคู่พระบารมีของพระเจ้าจักรพรรดิราช นางเป็นผู้หญิงที่ได้ทำบุญกุศลไว้มากแต่ชาติปางก่อน ถ้าได้เกิดมาในแผ่นดินชมพูทวีปนี้ จะเกิดในตระกูลกษัตริย์ คนทั้งหลายจะยกย่องกล่าวขานกันว่า พระนางประสูติมาเพื่อทรงเป็นอัครมเหสีคู่พระบารมีของพระเจ้าจักรพรรดิโดยแท้ แต่ถ้าไม่มีผู้หญิงที่มีบุญญาธิการมากมาเกิดในแผ่นดินชมพูทวีปนี้ เดชอำนาจพระบุญญาบารมีของพระเจ้าจักรพรรดิจะทำให้ได้นางแก้วในแผ่นดินอุตรกุรุทวีป มาเป็นพระอัครมเหสีคู่บารมี พร้อมด้วยอาภรณ์เครื่องประดับตกแต่งทุกอย่าง ประกอบด้วยรัตนเจ็ดประการ รุ่งเรืองสดใสงดงามยิ่งนัก โดยเหาะมาเฝ้าทางอากาศ เหมือนนางฟ้าเหาะไปเฝ้าพระอินทร์ฉะนั้น แล้วก็เข้าเฝ้าพระเจ้าจักรพรรดิราช คือถ้าสตรีผู้ใดจะได้เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิราช ก็จะมีนางฟ้าจากเมืองสวรรค์นำเอามาส่งให้ พระนางแก้วนั้นทรงมีพระสิริโฉมงดงามยิ่งนัก หาสตรีอื่นเปรียบเทียบได้ยาก คืองดงามก้าวล่วงความงามของผู้หญิงทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ ร่างกายไม่สูงนัก และก็ไม่ต่ำเกินไปนัก ผิวพรรณไม่ดำไม่ขาวเกินไปนัก ไม่อ้วนไม่ผอมเกินไปนัก เป็นที่เจริญตาเจริญใจแก่ผู้ได้พบเห็น มีผิวพรรณสะอาดหมดจด เกลี้ยงเกลางดงามยิ่งนัก ปราศจากมลทินสิ่งเศร้าหมองทุกอย่าง เช่น ไฟฟ้า ฝุ่นละอองและธุลีแม้แต่น้อยนิดก็ไม่ได้แปดเปื้อนเลย เหมือนดอกบัวถูกน้ำแล้วไม่ติดน้ำฉะนั้น สิริรูปโฉมของนางแก้ว มีลักษณะอันงามครบถ้วน10 ประการ เป็นที่ติดตาตึงใจของคนทั้งหลายในมนุษย์โลกนี้ แม้กระนั้นก็ดีเมื่อเปรียบเทียบความงามของนางฟ้าเทพธิดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้ว ความงามของนางแก้วจัดว่ายังเป็นรอง เพราะรัศมีกายของนางแก้วมีน้อยกว่านางฟ้ามาก เหล่านางฟ้าในสำนักของพระอินทร์มีรัศมีแผ่ซ่านกระจายออกไปไกลมาก ส่วนรัศมีของนางแก้วแผ่ซ่านออกไปไกลได้เพียง10 ศอกเท่านั้น รอบๆกายแม้จะมืดเพียงใด ไม่ต้องใช้แสงสว่างจากแสงเทียนหรือตะเกียงนำทางเลย นางแก้วมีดวงหน้าผ่องโสภาเกลี้ยงเกลายิ่งนัก นางมีร่างกายอ่อนนุ่ม ดังสำลีบริสุทธิ์ที่วางทับซ้อนกันเป็นร้อยๆชั้น แล้วชุบด้วยน้ำมันเปรียงโคจามจุรี บริสุทธิ์สดใสงดงามยิ่ง นางจะปฏิบัติพระเจ้าจักรพรรดิราชเป็นที่ถูกพระราชหฤทัยยิ่งนัก ในเวลาที่พระวรกายของพระเจ้าจักรพรรดิราชหนาวเย็น ร่างกายของนางแก้วก็จะอุ่น แต่ในเวลาที่พระวรกายของพระเจ้าจักรพรรดิราชร้อน ร่างกายของนางแก้วก็จะกลับเย็น อันหนึ่ง ร่างกายของนางแก้วนั้น มีกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นแก่นจันทร์และกฤษณา ซึ่งบดและปรุงด้วยคันธารสอันหอมทั้งสี่ประการ คันธารสสี่ก็คือ กลิ่นที่เกิดจากราก กลิ่นที่เกิดจากแก่น กลิ่นที่เกิดจากเปลือก และกลิ่นที่เกิดจากดอก หอมฟุ้งอยู่ตลอดเวลา ในเวลาที่นางแก้วเจรจาหรือยิ้ม หรือหัวเราะ กลิ่นฟุ้งออกจากปาก หอมเหมือนกลิ่นดอกบัวนิรุบล และจงกลนีที่แย้มบาน และหอมฟุ้งอยู่ตลอดเวลา ในยามที่พระเจ้าจักรพรรดิราชเสด็จมาหานางแก้ว เมื่อนางแก้วได้มองเห็น นางจะไม่ประทับนั่งอยู่ จะลุกไปทำการต้อนรับพระเจ้าจักรพรรดิราช แล้วตามเสด็จไปยังพระแท่นบรรทมแก้ว นำหมอนทองมาประทับ นั่งถวายงานพัดวี ปรนนิบัติ บีบนวดเฟ้นพระบาทและพระกรของพระสวามี เมื่อเสร็จแล้วก็ลงนั่งประทับคอยอยู่เบื้องต่ำ ไม่ขึ้นพระแท่นบรรทมแก้วก่อนพระเจ้าจักรพรรดิราชแม้แต่ครั้งเดียว และจะลงจากพระแท่นบรรทมแก้วก่อนพระสวามีอยู่เสมอ ไม่ว่าพระนางแก้วจะกระทำการสิ่งใด ก็จะกราบทูลให้พระราชสวามีทรงทราบก่อนทุกครั้ง และก็จะกระทำเฉพาะสิ่งที่พระเจ้าจักรพรรดิราชทรงมีรับสั่งให้ทรงกระทำเท่านั้น ไม่ฝ่าฝืนหรือละเมิดพระบรรหารของพระเจ้าจักรพรรดิราชแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้น กิจการที่พระนางแก้วทรงกระทำจึงเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าจักรพรรดิราชทุกประการ แม้จะทรงทูลเจรจาปราศัยก็เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าจักรพรรดิราชยิ่งนัก และผู้ที่จะได้เป็นพระราชสวามีของพระนางแก้ว ก็จะมีเฉพาะพระเจ้าจักรพรรดิราชเท่านั้น พระนางแก้วนั้นเกิดมาคู่บุญบารมีของพระเจ้าจักรพรรดิราชเท่านั้น ไม่ทั่วไปแก่บุรุษเหล่าอื่น พระนางแก้วนั้นทรงมีความจงรักภักดีต่อพระราชสวามีเป็นที่ยิ่ง ไม่ทรงประพฤติล่วงละเมิดนอกพระทัยพระเจ้าจักรพรรดิราชแม้แต่น้อยเลย